กดอินไว้ไปแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีครับ
อันยองสวัสดีค่ะ
ได้ไหมมุมนี้เราได้ไหม เรานั่งสูงขึ้นให้ไหม
ได้ลูกขยับขึ้นมานิดนึง
ได้ เดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวพี่หาอะไรมาลองแป๊บเดียว
ได้ค่ะ น้องพีพีมาแล้ว
ไม่มันเตี้ยไป เดี๋ยวเอาอันนี้
อ่า
นิดนึง
ทำไมหนูไม่ใส่ชุดใน MV มาไลฟ์ล่ะคะ
ข้างในมีความซีทูนิดนึง
<laughs> หรอ เดี๋ยวให้น้องพีพีปรับกล้องนิดนึงนะฮะจะได้เห็นกันชัดๆ
เอาละครับประมาณนี้
อู
โอ้เคครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการน้องพีพีนะคะขอแนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
ชื่อคอตโตเป็น digital editor นะคะ อยากให้น้องพีพีทักทายสวัสดีแฟนคลับหน่อยค่ะ
ครับผมก็สวัสดีครับพี่พีนะครับ ก็ วันนี้มาไลฟ์กันที่ MintMag ครับ
มาไลฟ์กับมิ้นอีกแล้วนะคะ ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ นับไม่ได้เลย
14
<laughs> เป็นไงคะ MV ออกไปแล้ว ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง
ตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่เลย
ถามความรู้สึกก่อนเลย
นี่ตื่นเต้นอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้ดูมีแบบมือสั่นเลย ยังไม่ได้ดูเหมือนกันดูพร้อมกัน
เมื่อคืนกินอิ่ม เอ้า ทำไมล่ะ
คือที่จริงเขาส่งตัวที่มันยังไม่ final มาเมื่อกี้เป็นตัว final ก็ดูพร้อมกันครับผม
แฟนคลับ ฮือฮากันสนั่นโซเชียลเลย
พี่ดูยัง
ดูแล้ว คือแบบ
เป็นไง
เอาจริงปะกรุ๊ปไลน์เพื่อน <laughs> แก๊งเพื่อนก็คือแตกอะบอกว่า โอ้ย MV ใหม่น้องคือสุดยอดมาก ไม่เคยเห็นเลย
ต้องไปแต่งชุดตามแล้วนะ
เนี่ยนะฮะ อุ้ย จริงๆจะดดมากเลย ถ้าเธอใส่ชุด <laughs> ใน MV มาไลฟ์ด้วย <laughs> โอเค วันนี้มีคำถามมากมายเลยนะคะ รวมถึงคำถามจากแฟนคลับด้วยนะคะ
ครับ
เราก็จะคัดมานะคะ เพราะว่าแฟนคลับถามมาเยอะมากเป็นร้อยเลยนะคะ คำถามแรกเลย ไม่วนเวอร์น้องพีพี เพลงนี้ เรามีส่วนร่วมอะไรมั่งคะ
ก็ที่จริงเพลงนี้ คือเหมือนทางนานามิวสิกอะครับเขาก็อยากให้พี่แบบใส่ input อะไรแบบลงไป ในตัวเพลงอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆเลยก็ที่จริงมีส่วนร่วมหมดครับไม่ว่าจะเป็นแบบ costume ไม่ว่าจะเป็นตัวเพลง concept อะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ชื่อเพลงนี้เราเห็นครั้งแรกเรารู้สึกไง เฮ้ยมันไม่มีภาษาไทยเลยนะ
คือที่จริงอ่ะเราอ่ะเล่าเรื่องให้พี่ปั้นกับพี่เบนวงลัสครับที่เขามาทำให้เราเล่าเรื่องให้เขาฟังว่าแบบเราแบบรู้สึกยังไงแบบผ่านอะไรมาบ้างเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยแบบเรียบเรียงคำกับออกมาเป็นคำว่า it's okay not to be alright ก็เลยได้คำนี้รู้สึกในส่วนตัวรู้สึกว่ามันเก๋นะหมายความว่า มันแบบ มันฟังดูใช่เลยอ่ะ
ถ้าต้องตั้งเป็นภาษาไทยเราจะตั้งเป็นชื่อเพลงว่าอะไร
ไอจะคีอยู่ให้แหละคือ
มีแฟนคลับต่างชาติมาเยอะมากเลยอยากให้พี่ๆทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
นะครับ Hi everyone I'm PP นะครับ อุ๊ยเมื่อกี้มันกระตุก อะไร
อ่ะเข้าอ่ะ MV ที่เพิ่งปล่อยไปเนี่ย เราได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ได้กำหนดธีมหรืออะไรไหมได้แบบว่ากำหนดคอนเซปต์อะไรเองด้วยหรือเปล่า
คือที่จริงพอเราฟังเนื้อเพลงอะไรเงี้ยแล้วตัวพี่บอสเขาไปทำการบ้านมา คือที่จริงเขา
อืม
อยากให้ MV มันเป็นภาพมากกว่าเป็น mood and tone แบบไม่ได้มี story อะไรเงี้ยครับก็เลยจะมีหลายลุคหน่อย แต่ว่ามันจะเป็นหลายลุคที่มันก็จะมีความหมายของแต่ละลุคนะครับ คือ
อืม
อย่างลุคแรกเนี่ยที่มันอยู่บนโต๊ะอาหารใส่มงกุฎอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะชื่อลุคว่าเป็นลุค queen ลุค queen ก็จะแบบเหมือนเป็นคอนเซปต์ว่าแบบเรามีทุกอย่างแบบเราแบบเขาเรียกว่าอะไรเรามีทุกอย่างเรามีแบบบ้านที่ใหญ่โตอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่มีใครอยู่กับเราเลย
อุ้ย
ใช่นี่จะเป็นคอนเซปต์ลุค queen ก็จะเศร้าๆหน่อย ลุคชุดสีแดงที่เป็นเชือกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคอนเซปต์ว่าเป็น slave ครับ slave ก็เหมือนว่าแบบเรายอมเจ็บปวด กับทุกๆอย่างที่แบบเธอทำอะไรอย่างงี้ ครับผมอีกลุคหนึ่งก็เป็นสีขาวที่เป็นแบบ
เออ
รัดรูปเบาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็จะเป็นลุคแบบ
อืม
sporty อันนั้นก็จะเป็นความแบบเหมือนว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าแบบเหมือนเขาก็ไม่กลับมา
อืมมีแฟนคลับถามมาด้วยว่า ชุดนี้ <laughs> ใส่แล้วรู้สึกยังไงคะชุดนี้
ชุดนี้ใส่ยากมากครับชุดนี้ที่จริงแบบ กว่าจะใส่ได้คือ20 นาทีคือมัน
โอ้โห
<laughs> ใช่คือมันแบบ ใส่เข้าไปในบูทอีกทีแล้วก็แบบผ่านเชือกทีละเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ทุกอย่างตัดใหม่หมดครับผม
ม และก็อีกคำถามหนึ่งแฟนคลับเขารอคอยพระเอก MV
อันนี้พี่บอสเลือก
อันนี้ใคร request อันนี้ใคร request คะ
อันนี้พี่บอสเลือกพระเอกมีเป็นคนเป็นพี่บอสเป็นคนเคาะ
ทำไมต้องเป็นทำไมต้องเป็นคุณไบรท์คะคุณไบรท์รพีพงศ์
เหมือนพี่บอสเขาไปเห็นมาว่าแบบคนนี้แบบดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบที่นิ่งใน
อืม
MV อยากได้แบบหุ่น แบบ กำกล้ามแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตรงพอดี้
โอ
เหมือนพี่บอสเขาไปหา cast มาครับเป็นการบ้าน
เราก็ไม่ได้อื้อหือลือคัดค้านใดๆเนาะ
แล้วก็เอาก็ได้น่าจะเลือกอะไรอย่างเงี้ย
สุดๆไปเลย อ่ะมีแฟนคลับอยากให้พี่ๆลองสักท่อนหนึ่งท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนหนึ่งนะ ฟังสดๆพร้อมกันเลย
ไม่เป็นไรหากวันนี้เธอยังไม่พร้อมถ้าหัวใจ มันยังไปไม่ไหว ก็แค่ปล่อยให้มันเป็นไป Everything is gonna be alright แม้ว่าฝนจะเท ลงมาอีกสักเท่าไรแค่รู้ไว้ว่าฉันจะไม่ไปไหน แล้วจะฝืนอีกเท่าไร It's okay not to be alright
อุ้ยเพราะมากสุดยอดสุดยอดเพราะมากเลยอ่ะ ครั้งแรกเป็นเพลงแรกใช่ไหมที่หลังจากที่เราแบบว่าเปิดตัวเป็นศิลปินเดี่ยวมันแตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่เราแบบ launch ซิงเกิลประกอบซีรีส์ไหมความรู้สึก
ก็แตกต่างนะครับ เหมือนตอนซิงเกิลประกอบซีรีส์มันก็จะเป็นเนื้อเพลงที่เกี่ยวกับซีรีส์แล้วก็เป็น
อื
character มากกว่าที่เอามาใส่ใน
ม
MV อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเหมือนว่าเป็น
อืมอืม
input ของเราเองเป็นตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมได้ข่าวว่าก็ได้รวบรวมได้ร่วมงานกับศิลปินวงรัฐด้วยใช่ไหมเออ
ใช่
อืมมีพี่ๆเขาแบบได้แนะนำ trick การร้องไหมเพราะว่าเพลงเนี้ยมีความยากง่ายจากซิงเกิลที่ผ่านๆมาไหมคะ
ก็
พี่เขาได้ให้คำแนะนำไหม
จะยากคนละแบบครับ เพลงนี้มันก็จะเป็นแบบร้องแบบรวมๆหน่อย
อืม
ที่จริงพี่พวกพี่ๆเขาช่วยพี่ตลอดครับหมายความว่าตอนไปอัดอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยลองไกด์ให้ด้วยก่อนเข้าอะไรเงี้ยครับ
อื
ถ้าไม่มีพี่เขาก็
ม
<laughs> อาจจะแบบว่าเพลงจะไม่ได้เท่านี้ครับผม
เออใช้เวลาอัดนานไหมคะเพลงนี้
5-6 ชั่วโมงเนาะประมาณ5 ถึง 6 ชั่วโมงครับ
อืม โอ้สุดๆไปเลยอ๋อ
ครับ
อ่ะโอเค อนาคตอยากทำเพลงอะไรอีกไหมคะ เพลงสไตล์
ก็ รอติดตามครับที่จริงอ่ะน่าจะมีซิงเกิล2อีกครับผม
อ๋อเร็วๆนี้เลย
ก็ต้องดูก่อนว่า feedback กับซิงเกิลแรกดีหรือเปล่า
เออ
ไม่ดีเขาก็ไม่ให้ทำ
<laughs> คาดหวังแล้วหนึ่ง <laughs> ใช่ไหม
อะไรนะครับ
เออ คาดหวังแล้วคาดหวังแล้วแฟนคลับเขาก็ช่วยกันอยู่นะฮะ
ครับผม
มี feedback จากคนรอบข้างไหมคะ คุณบิวกิน
ก็ที่จริงทุกคน
ได้ฟังไหม
อ๋อ บิวกินได้ฟังแล้วครับบิวกินได้ฟังก่อนด้วยปะ มั้งไม่รู้อ่ะ เขาไปแอบใครแอบเปิดให้เขาฟังอ่ะ ฟังเมื่อคืนแล้วฟังเที่ยงคืนไงก็มีครับ
เอ อ อืมคนรอบข้างว่าไงคะ
ที่จริงนั่งดูอยู่เมื่อกี้นี้ก็คือตื่นเต้นกันหมด
เออขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งไปเลยมีคำถามจากแฟนคลับทางบ้านนะคะ
ครับผม
อ่ะ ขอแนะนำการ move on หน่อยค่ะ
ก็ตามเนื้อเพลงครับ It's okay not to be alright
เออ
เพราะว่าที่จริงทุกๆเรื่องแหละเราจะ move on เราต้อง take time เราต้อง คือเราต้องใช้เวลาในการที่แบบเราจะแบบ move on ลืมใครสักคนผ่านเรื่องร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในสถานการณ์ที่เราไม่โอเคอยู่เนี่ยมันก็
อืม
it's okay นะ not to be alright
เออ มีแฟนคลับถามมาว่าพี่พีพีชอบท่อนไหนมากที่สุดคะในเพลงนี้
สำหรับพีพีชอบท่อนที่ก็คือ it's okay not to be alright เลยครับหมายความว่าพี่ชอบแบบข้อ
อืมเป็น
message เนี้ยมันดูเป็นการให้กำลังใจดีมันดูแบบมันครอบคลุมไปได้ทุกๆเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเพลงนี้จะมีท่าเต้นออกมาไหมคะเป็น challenge ใด
<laughs>
พักก่อนเหรอ
<laughs> ไม่ไหวแล้วเต้นไม่ไหวแล้ว
<laughs> ขอมาแบบเนิบๆใช่ไหม
เนิบๆดีกว่า
วิอันนี้นอกเรื่องนิดนึงมีแฟนคลับเขาถามมาว่าถ้าเจอลูคัสกับแจ็คสันพีพีจะพูดอะไรกับทั้งสองคน
น่าจะร้องไห้ก่อนหนึ่ง แล้ว
<laughs>
ก็ต้องทำตัวอ้ำอึ้ง
เออ อ่ะ มีแฟนคลับมาเยอะมากเลยนะคะคนดูไลฟ์เรา10,000เลยนะคะวันนี้เรามี challenge ให้น้องพีพีเล่นนิดนึงเป็นคำถามนิดนึงอะไรอย่างนี้ชื่อเกมว่า
ได้
It's okay not to be alright เนาะเป็นคำถามสถานการณ์ situation ประมาณ5สถานการณ์นะฮะ
ได้
แล้วก็จะให้น้องพีพีเลือกมาว่า1จะเชิดไม่เป็นไรเชิดเชิด
เชิด
2 <laughs> เดี๋ยวสิ2เป็นสิจะเป็นไงไหวล่ะ มี2 ช้อย
เป็นสิ เป็นสิอะไรนะไม่เป็นไงไม่เป็นไง
เออ เออไม่เป็นไงไหวเออเป็นสิจะเชิดหรือว่าแบบ
โอเค
เฮ้ย รู้สึกนะรู้สึกจึกอยู่อะไรเงี้ย
เชิดเชิดออกจากไลฟ์นี้เลยปิดไลฟ์
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งหนีคนดูดิฉัน อ่ะมาดูสถานการณ์แรกก่อนเนาะ สถานการณ์แรก สอบเข้ามหาลัยไม่ติดแบบโอเอ๋วในแปลรัก หนูจะเชิดหรือจะแบบเป็น
ครับผม ถ้าเป็นแบบโอเอ๋วเหรอ
เป็นสิ อืม
ถ้าแบบโอเอ๋วก็ต้องเป็นนะหมายความว่าเขามีความฝันไงหมายความว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นโอเอ๋วก็น่าจะเป็นก็ควรจะแบบ
เออ
fail นิดหน่อยแต่มันก็ it's okay not to be alright นะ
เออ เดี๋ยวนะคุณจะ tie-in เพลงทุก situation ไม่ได้นะ
ขอหน่อย
อ่าสถานการณ์ที่สอง เวลาเราอยู่ในห้องน้ำแล้วแบบได้ยินคนที่พูดถึงเราในแง่ลบ อันเนี้ยจะเชิดหรือแบบ เฮ้ย เป็นสิไม่เป็นไงไหวจริงเหรอ
เชิด เป็นพีพีเชิดนะเพราะพี่รู้สึกว่า เขาก็แค่พูดถึงเราได้แค่ในห้องน้ำอะเขาไม่พูดกับเราตรงๆ
เออ สุดปัง
เลย
เออ <laughs> อ่ะสถานการณ์ที่สามนะคะแฟนบอกอยู่บ้านแต่ดันเจอนั่งกินข้าวอยู่กับคนอื่นเอาเซ
แฟนบอกอยู่บ้านแต่ดันเจอนั่งกินข้าวคนอื่น
เออ
เป็นสิแล้วค่อยเชิดต่อ
เอา <laughs> เป็นนี่เป็นนานไหมฮะเราค่อยเชิดเนี่ย
เป็นโวยวายก่อนแล้วค่อยไปเชิดต่อ
<laughs> เออ อ่ะสถานการณ์ที่สี่นะคะ สารภาพรักกับคนที่ชอบ แต่เขาบอกเขาคิดกับเราแค่เพื่อน
ค่อนข้างเศร้าอ่ะ
อุ้ย
เรื่องมันเศร้าจังเลย
เอาไง เอาไงอ่ะ
เชิดเชิดไม่เป็นไร
เออ
เพราะว่า
ทำไมคะ
ก็ต้องแบบหมายความว่าเรื่องของความรักมันต้องสองฝ่ายเนาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ชอบเราวันนี้เราอาจจะกลับไปเราไปดูตัวเองว่าโอเคเราไม่ดีตรงไหนเราผิดพลาดอะไรไปพัฒนาตัวเองหรือเปล่าวันหนึ่งอาจจะเจอคนที่ดีกว่าก็ได้หรือวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาก็ได้แต่เขากลับมาก็เสียดายหน่อยก็ต้องเชิด
เออ สุดปังสถานการณ์สุดท้ายค่ะ กำลังจะจอดรถ แต่มีคนปาดเข้าจอดในซองที่เราเล็งไว้เอ้าโดนปาดหน้าเค้ก
เป็นสิ
เอ้า ทำไมล่ะ
เอาสมมติเรื่องปาดหน้าเค้กใช่ไหม
อ่ะหนูจะทำยังไง
ต้องเชิดแหละที่จอดเยอะแยะโอ้ เก็บเป็นมีเรื่อง
เออ โอเคนะฮะก็5 situation นะฮะแฟนคลับก็ ไปเก็บ moment กันได้นะฮะนี่ มีอันนึงนะฮะเป็นธรรมเนียมไลฟ์ของเรา ไม่แน่ใจว่า IG นาดาวมิวสิกมีฟิลเตอร์ไหมคะ อยากจะให้
ฟิลเตอร์
capture action ให้แฟนคลับแคปจอน่ารักน่ารักสัก5 action หน่อย
ไหนดูก่อนเรามีฟิลเตอร์ อุ๊ย
มีไหม <laughs> หนูลูก makeup artist ร้องไห้แล้วลูก
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่เพียครับ
<laughs> ฟิลเตอร์แรกเนาะจะเอาฟิลเตอร์แรก act แรกใช่ไหม
อ๋อ
เออ ได้นะ5 act 5ฟิลเตอร์ได้นะเดี๋ยวจะนับถอยหลังเนาะโอเค เริ่มนะคะ act 1 5 4 3 2
นิดหนึ่ง
อ่ะ2อ่ะเดี๋ยวให้น้องเลือก ฟิลเตอร์ที่ 2นะฮะอุ้ย5
อันนี้สวย
4 3 2โอ้ยน่ารักจัง อ่ะ ที่3นะคะฟิลเตอร์ที่3อ่ะกำลังหาไปเรื่อยๆ
อันไหนก็ อันนี้เหรอ
หนูลุกลิกได้นะเผื่อมีคนจะไปทำเป็น
อุ้ย
จิ๊บอุ้ยอ่ะ5 4 3 2
อ่า
อ่ะ act ที่4ค่ะ act ที่4 IG นาดาวมิวสิกนี่ฟิลเตอร์เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยอันนี้ไม่ทราบใครเล่นคะเนี่ยหรือว่า
มาก อุ้ย
รวมๆกัน เออ อ่ะน้องกำลังเลือกอยู่นะคะเอออ่ะ
It's okay อ่ะ
5 4 3 2 act สุดท้ายนะคะฟิลเตอร์สุดท้ายเดี๋ยวให้น้องเลือกนะฮะ
เพิ่งพิษ นี่ไงได้แล้วครับ
อ่ะเริ่ม5 4 3 2 ย่าสุดยอดมากๆแฟนคลับน่าจะแคปกันนะคะก็ใครแคปจอ
ครับ
capture แล้วก็ ไปแชร์กันได้นะคะใน Twitter นะคะ #ppkritxminlive นะคะนะวันนี้ทั้งวันเลยน้องพีพีก็จะขึ้นเทรนด์ทั้งวันเนาะ
ได้ไหมอ่ะ ได้
มีชาร์ตเพลงอะไรเข้ามาหรือยังคะมีชาร์ตเพลงจะขึ้นอะไรไหนๆเข้ามาหรือยังคะ
ต้องให้ต้อง ยังแล้ว เพิ่งปล่อยเมื่อคืนเองตอนเที่ยงคืนครับ
อ๋อนี่เป็นครั้งแรกเลยปะที่เรามาไลฟ์หลังจากที่ MV launch
ใช่ใช่เป็นครั้งแรกเลยครับที่เป็นไลฟ์
เป็นเกียรติมากเลย
ที่นี่ที่แรก ที่มินแมกกาซีนนะ
นอกจาก <laughs> ที่แรกนะคะน้องพีพียังเปิดตัวศิลปินเดี่ยวกับเราเป็นที่แรกด้วยใช่ไหมใน MINT Magazine ด้วย
ใช่
โอ
เล่มนี้ครับผม้
มีแฟนคลับ ซื้อไปแล้วนะคะแฟนคลับหลายคนก็บอกว่ารูปใหญ่สะใจรูปเยอะมาก
แต่ลุคใหญ่จริง
โอ้อยากให้พีพีเล่าบรรยากาศวันที่ถ่ายให้หน่อยค่ะวันถ่ายคอลัมน์มินทอล์ก
ๆมินแมกกาซีนใช่ไหม
ใช่
ที่จริงลุคใน MINT Magazine ก็เป็นอีกลุคหนึ่งนะครับที่พี่ไม่เคยลองเลยเนี่ยอันนี้ก็คือต้องต่อผมแล้วก็แบบ เป็นแบบถ่ายรูปแบบ mood แบบ dark ๆหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอันลุคใหม่ๆที่พี่ไม่เคยลองครับผม
อืม
ก็สนุกดีครับถือว่าตื่นเต้นก็เป็นไปถ่ายมินในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรกด้วย
อืม อืมชอบชุดไหนมากสุดคะลูก
ชอบเนี่ยพี่ชอบขวามือนะพี่ชอบลูกเขียวกับเนี่ย มารูน
ลูกเขียวใช่ไหม
ใช่
ลูกนี้ใช่ไหมอุ้ยชอบ posture นี้มากเลยอ่ะคือแบบ
ใช่ เนาะ
สุดปัง
มันต้องแบบยังไงอ่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิจำท่าโพสได้ไหม
งง จำไม่ได้อ่ะตอนนั้น
จำท่าโพส
คือแบบ บิดสุด
มีแฟนคลับ เขาถามมาว่าเนี่ยระหว่างธาตุดินน้ำลมไฟพีพีจะเลือกอะไรคะแล้วพูดประโยคไอจะขยี้อยู่ให้แหลกขึงให้หน่อย
ธาตุไฟ ไอจะขี่อยู่ฮะละ
เนี่ย แรงอีกแรงอีกเนี่ยธาตุไฟ
แรงอีก ไม่พี่ต้องทำท่าพี่ทำท่าให้ดูหน่อยเร็ว แรงอีก
ทำยังไงล่ะ เนี่ยตอนลงรูปนี้ไปมีแฟนคลับเขาตั้งแคปชั่นให้นะว่าแบบธาตุไฟคือธาตุอะไรนะคืออันร้อนแรงอะไรเงี้ย แรงอีกแรงอีก ยอมใจความ create ของแฟนคลับ
แต่คือร้อนปากนะตอนนั้น
เออ จุดกี่รอบจำได้ปะวันนั้น
เยอะนะครับเป็น10นะ
นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ไปซื้อได้นะคะที่ Last Mall นะคะน่าจะยังมีหลงเหลืออยู่นะคะอ่ะ ซิงเกิลล่าสุดของเรา ก่อนหน้านี้เราก็จะส่วนใหญ่ก็จะร้องเดี่ยวเราก็ร้องกับบิวกินเนาะ
ครับ
อนาคตอยากเจอ duo featuring กับศิลปินท่านไหนคะ Everything in the world
Everything in the world
ใครก็ได้ เออใครก็ได้
จริงๆอะอยากร้องพี่อิง ก็มีทักเขาไปแล้วเขาไม่มาลองด้วย
ใครล่ะ
รอเล่นรอเล่นรอเล่นนะอิงค์วรันธร
อุ้ยจริงเหรอ
ครับผม ก็ที่จริงคุยกันตลอดเป็นแซวๆกันเลยครับ
อยากถ้าลองกับพี่อิงอยากจะ cover เพลงพี่อิงเพลงอะไร
สายตาเรากันไม่ได้
เฮ้ย
พอเราเต้นเป็นเพลงเดียวเพราะมันง่ายสุด
<laughs> ท่อนหนึ่งดิสักท่อนหนึ่งได้ไหม เออ มีวันนั้นวันนั้น
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้นี่ได้แค่นี้
เออ ก็หวังว่าจะได้แบบว่าดูฟังน้องพีพีจะได้ชมได้ฟังน้องพีพี duet กับศิลปินท่านอื่นๆด้วยนะฮะมีคำถามจากทางบ้านมาเพิ่มนะฮะ
ครับ
ถ้าน้องพีพีมีโอกาสได้เลือกสถานที่ที่จะไป performance อยากไป performance ที่ไหนมากที่สุดคะเพราะอะไร
ยังไม่รู้เลยยังปล่อยเบียร์ตื่นเต้นเลยเพราะเราไปเวทีใหญ่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตื่นเต้นหรือเปล่าไงครับที่จริงได้
อ่ะสมมติสถานการณ์ปกติ
หมดนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์มากกว่า
สมมติถ้าสถานการณ์ปกติอยากจะไปร้อง ที่ไหนคะ Impact ไหมคะ
Impact ก็อยากจะไปลองที่แฟนมีตก่อน
อืม คิดถึงแฟนคลับเนาะ
ครับผม
มีอะไรอยากจะ พูดถึงแฟนคลับไหมฮะที่เขาแบบว่าอุ้ยติดตามเรามาตั้งแต่ซีรีส์ part แรกเลยตั้งแต่ โหแปลรัก
ที่จริงรู้สึก
ก่อนโปรเจกต์จะเริ่มอีก
ครับผมที่จริงรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนเพราะว่า เหมือนเขาทำให้เป็น motivation ให้พี่ครับในการทำงานหลายๆอย่างเลยแล้วเขาให้แบบ พี่รู้สึกว่าเขาทำให้พี่ทำงานที่พี่มีความสุขไปด้วยแล้วเขาพร้อมที่จะ support พี่ในทุกเรื่องเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
จะร้องไห้แล้วซึ้ง
เว้ย <laughs> เอาหน่อยลองได้นะคะไม่ติดไม่ติดร้องได้ร้องได้
ตื่นเต้นอยู่ด้วย ไม่เพิ่งพิษจะไม่ร้อง
<laughs> โอเค ได้อ่ะมีแฟนคลับเขาถามมาเพิ่มอีกว่า กับพระเอก MV เนี่ยเราได้แบบว่าร่วมงานกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
เขาเป็นเขาเป็นพี่หรือเป็นน้องเรานะ
พี่นะพี่ไบรท์เขาน่าจะ20
อ่า
ใช่ครับ
เออ
ก็ที่จริงก็ ร่วมงานกันพี่เขาน่ารักมากเลยนะครับหมายความว่าพี่เขาแบบ
อืม
friendly เป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็เต็มที่กับงานด้วยแบบ
อืม
ไม่มีเพ้อเขินเลยเลยซึ่งพี่ happy มากที่แบบพี่ทำงานกับเขาอะหมายความว่าแบบเขาดูเป็น professional มากเลยครับ
อืม อืม โอเคค่ะโอ้มีแฟนคลับเข้ามาดู เยอะมากๆเลยนะคะ อ่า โอเค เนาะมีอีกคำถามหนึ่งนะคะคำถามหนึ่ง นะฮะ ชุดที่พีพีใส่เนาะมีสี่ชุดใช่ไหมชุดที่ชอบที่สุดคือชุดอะไรคะ
พี่ถ้าพี่ชอบที่สุดเลยครับ ส่วนตัวชอบ ชุดสีขาวที่สุดเพราะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากเลยเราไม่เคยลองใส่อะไรแบบนี้เลยแล้วมันมีความแบบ
อืม
นับเนื้อเว้าลึกต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
เออก็รู้สึกตื่นเต้นนะที่ได้ใส่ชุดนั้นครับผม
เป็น ถ่ายกี่วันคะ MV เพลงนี้รู้สึกว่าฉากเยอะมากเลยนะ
วันเดียวครับ
อืม
แล้วก็ถ่ายแบบสับๆรัวๆเลยเพราะว่า มัน ครับผมเพราะว่าเซตมันเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบ
อืมอืม
ก็เลยอยากถ่ายให้มันแบบเสร็จภายในวันเดียวอะไรเงี้ยเราก็เลยถ่ายกันเร็วนิดนึงครับผมแต่ว่ามันก็ต้องแบบเหมือนต้อง
โอเค อืม
take time เตรียมตัวไปก่อนเยอะพอสมควรครับเพราะว่า
อืม
เหมือนพอเราฟังเพลงแล้วเราต้องคิดไปว่าแบบเราจะ improvise ยังไงกับชุดนี้กับเซตนี้อะไรเงี้ยซึ่งพี่ๆเขาก็จะส่งแบบ reference ที่เขาอยากได้มาหรือว่า reference ของสถานที่มาก่อนซึ่งเราก็ต้องไปทำการบ้านมาว่าแบบโอเคเราจะมีท่าอะไรบ้างเพราะว่าเขาปล่อยฟรีแบบไหลๆตามแบบ ตามสไตล์เราแบบเราเลยอะไรเงี้ยอาจจะมีบางอันที่แบบเขา
อืม
brief ว่าแบบอยากจะได้อย่างนี้แบบชูพุนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบตามบอสตามบอสตามบีฟพี่บอสด้วยอย่างเงี้ยครับ
เออก็จูนกันไม่น่าจะยากเนอะเพราะว่าเราก็เคยร่วมงานกับพี่บอสมาอยู่แล้ว
ใช่ที่จริงอยาก
อืม
พี่เป็นคน request เซตนี้ไปเองเพราะพี่รู้สึกว่าแบบเหมือนสำหรับ MV เพลงแรกของพี่พี่อยากได้แบบพี่ๆทีมงานที่แบบเรา สนิทใจที่สุดเราแบบสบายใจที่จะทำงานด้วยที่สุดอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาเป็นคนทำให้เรา มาจากแปลรักหนึ่งด้วยแล้วก็อยากให้เขาแบบมาส่งเราอีก station หนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อืมมีแฟนคลับถามแฟนคลับถามมานะคะคำถามเวลาต้องแสดงอารมณ์ให้ดีใจหรือเศร้าเนี่ยพีพีแสดงออกทางสายตาเก่งมากเลยอยากรู้ว่า ตอนนั้นพีพีนึกถึงอะไรคะถึงดึงอารมณ์ออกมาได้
ที่จริงถ้าอย่างใน MV อย่างเงี้ยครับอย่างพวกแบบซีนดราม่าอะไรเงี้ยที่เป็นแบบสายตาเศร้าอะไรเงี้ยคือพีจะไม่แบบไม่พยายามเค้นมันนะครับคือจะไม่พยายามแบบไปนึกสร้างเรื่องในหัวอะไรเงี้ยแต่พยายาม feel ไปกับเพลงมากกว่าแล้วเอาเพลงตรงนั้นแบบ
อืม
lead เราไปสู่อารมณ์ อะไรเงี้ยครับ
อืม โอเคค่ะงูแฟนคลับมาดูกันเยอะมากเลยเนาะสุดท้ายอยากให้พีพีฝากผลงานให้กับแฟนคลับหน่อยค่ะว่าเอ๊ะหลังจากนี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรมาให้แฟนๆเพิ่มเติมอีกไหมคะเชิญเลยค่ะ
ได้ครับ ก็ วันนี้นะครับ MV ปล่อยแล้วตอนเที่ยงนะครับยังไงก็ฝากไปดู MVP นะครับIt's Okay Not to Be Alright นะครับที่ YouTube Channel Nadao Music แล้วก็ฟังเพลงนะครับได้ที่ Streaming ทุกช่องทางครับผมแล้วก็ฝาก fansign กับ fan meeting ด้วยนะครับก็ช่วงนี้สถานการณ์มันยังไม่ปกติเนาะยังไงเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีในโซเชียลมีเดียของนะโซเชียลมีเดียของนาดาวบางกอก
อืม
นะครับ
เออก็รอติดตามได้นะคะ
ติดตามนะครับ
ทุกกิจกรรมนะคะของน้องพีพีนะคะติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของนาดาวนะคะอืม ท้าย วันนี้วันศุกร์นะคะแฟนคลับหลายคนเขาก็น่าจะแบบว่าหาอะไร entertain นะคะนอกจาก MVPP มีอะไรอยากจะแนะนำแฟนคลับไหมคะซีรีส์หรือภาพยนตร์
กลับไปดูแปล รัก
Recommended by
เบกกำลังคิดอยู่กลับไปดูแปลรักได้ครับไปดูย้อนหลังได้ที่บน LINE TV เท่านั้นนะครับแล้วก็
เออ
เดี๋ยว แล้วก็อะไรลืม ประมาณนั้นครับ
เออได้รางวัลกวาดรางวัลมาสี่รางวัลเลยใช่ไหม
อ๋อสำหรับ LINE TV ใช่ครับ
อืม เป็นไงคะรู้สึก ความรู้สึกตอนนั้นที่แบบ รู้ว่าเราได้
ที่จริงตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับแล้วก็ดีใจคือไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะแบบได้รางวัลอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าแบบ เราทำงานเราเต็มที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่เหลือที่ได้กลับมาก็ที่จริงมันเป็นคะแนนโหวตด้วยต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆที่แบบช่วยกันโหวตให้พีทั้งพีทั้งกิ้นด้วยให้แปลรักด้วยครับเพราะที่จริงทีมงานทุกคนเขาแบบตั้งใจทำงานกันมากทุกคนทุ่มเทกันมากครับก็สำหรับคะแนนทุกอย่างที่ให้มาสำหรับรางวัลทุกอย่างที่มาก็แบบทำให้ทุกคนหายเหนื่อยครับ
อืม อ่าแล้วก็จะมีอีกด้วยใช่ไหม ล่าสุดได้ข่าวว่าเข้าชิงนาฏราช
ใช่ล่าสุดเป็นนาฏราชครับทั้งหมด
เออ
4รางวัล
สุดปังมากเลยนะเนี่ยปีหน้าเดี๋ยวก็ต้องไปลุ้นต่ออีกใช่ไหม part สองเราไปลุ้น
นาฏราชนี่ก็ลุ้นนะ
อีกทีปีหน้า เออ
ขนลุกอยู่
<laughs> ลุ้นประกาศเมื่อไหร่คะอันนี้พอทราบไหมคะ
11 กันยาครับผม
21 กันยานี้นะคะรอได้เลย
11 11
11 11 เนาะโอเค
11 11
อ่า อีกไม่นานแล้วนี่นะ
อีกแป๊บหนึ่งครับ
ก็ มาลุ้นด้วยกันได้นะคะก็วันนี้มินไลฟ์ต้องขอบคุณน้องพีพีมากเลยที่มาไลฟ์กับมินขอบคุณมากๆเลยที่มาเกียรติให้เกียรติมาไลฟ์กับมินนะคะ
ครับผม
มาจอยกันอีกไว้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะไว้โอกาสหน้าถ้าเราแบบว่า มาจอยกันอีกเนาะถ้ามีโปรเจกต์อะไรก็เดี๋ยวมา ถ่ายมินแมกกาซีนแล้วมาไลฟ์ด้วยกันอีกนะน่าจะเป็นศิลปินที่แบบมาไลฟ์ด้วยกันเยอะๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็
ได้ครับ ได้ครับ
แฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะมีอะไรอยากจะฝากแฟนคลับสุดท้ายไหมคะน้องพีพี
ครับผมก็สุดท้ายแล้วครับยังไงก็ขอฝาก MV นะครับ It's Okay Not to Be Alright นะครับก็ฝากเพลงนี้ด้วยแล้วก็ช่วงนี้นะครับสถานการณ์ยังไม่ปกติยังไงฝากทุกคนดูแลตัวเองนะครับล้างมือบ่อยๆใส่แมสนะครับผม
ต้องขอบคุณน้องพีพีมากเลยนะคะแฟนคลับใครที่ดูไลฟ์แล้วอยากจะแชร์ moment หรือไปดู moment ย้อนหลังนะคะก็เดี๋ยวเราจะอัปโหลดไลฟ์ย้อนหลังใน IGTV ให้นะคะแล้วก็มีแฮชแท็กนะคะ ppkrit x min live นะคะก็ฝากด้วยนะคะไปแชร์ moment กันได้ใน Twitter แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะขอบคุณน้องพีพีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณนะครับสวัสดี
ขอบคุณนะคะไว้เจอกันอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณครับสวัสดี อืม